สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปในวันนี้จะจะพูดถึงหนึ่งในตลาดทำเงินสำหรับธุรกิจสมุดโน้ตหรือว่า Low Content Publishing ที่ทำยอดขายได้ หก หลักต่อเดือน แล้วก็มีเล่มหนึ่งที่ทำยอดขายมากกว่าครึ่งล้านบาทต่อเดือน นี่ก็ยกตัวอย่างเอามาให้ดู สาม เล่มด้วยกันนะคะ ที่อาจจะสงสัยว่า Guide Journal คืออะไร ก็ไปเป็นสมุดโน้ตที่มีคำถามให้ลูกค้าตอบอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้มีคำถามให้ลูกค้าตอบ เกิดว่าคุณไม่เก่ง grammar ไม่เก่ง punctuation ก็แนะนำให้ใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าเดี๋ยวจะแนะนำว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ก็แนะนำอย่างที่บอกไม่เก่ง grammar ไม่เก่ง punctuation ใช้ซอฟต์แวร์ใช้ที่มีมาให้แล้ว ก็เพราะว่าถ้าไม่งั้นเกิดว่าคุณสะกดคำผิด grammar ผิด punctuation ผิดก็จะได้ลูกค้าก็จะเขียนรีวิวให้ดาวดวงเดียวทันที เพราะว่าลูกค้าที่ Amazon ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้ค่ะ ก็อันนี้ให้ดูก็ดูตรงที่คร่าวๆเห็นก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเนี่ยอันนี้เขาทำเป็นสีค่ะแต่ว่าแนะนำให้ทำขาวดำนี่เขาตั้งราคาขายได้ถูกแล้วทำสี เพราะว่าอาจจะเป็นบริษัทถ้าเป็นน่าจะเป็นบริษัทที่พิมพ์เอง อาจจะเป็นบริษัทที่พิมพ์แต่ว่าของเราจะทำเป็นขาวดำแต่ว่าตัวอย่างก็ประมาณนี้ค่ะ มีคำถามให้ลูกค้าตอบ นี่วิธีการเช็คยอดขายก็เลื่อนไปด้านล่าง แล้วก็เนี่ยค่ะจดโน้ตเจ็ดแปดเก้าหก แล้วก็ไปที่เนี่ยค่ะ Amazon Sales Rank Calculator แล้วก็ใส่ไปเลือก Kindle หรือว่า Book เจ็ดแปดเก้าหก อันดับขายดีก็คำนวณมาโดยเฉลี่ยนะคะว่าขายได้กี่เล่มต่อวันก็ สิบหก เล่มต่อวัน ก็ส่วนใหญ่กำไรประมาณ สามสี่ เหรียญค่ะถ้าจะเป็นถ้าเป็นพวก Guide Journal ประมาณนี้ แล้วก็มาคำนวณ สิบหก สมมติว่าเราง่ายต่อการคำนวณเป็น สาม เหรียญกำไรสามเหรียญต่อเล่ม สิบหก สาม สี่สิบแปด ก็เป็น สี่สิบแปดอ่า สี่สิบแปด เหรียญต่อวันก็ประมาณนี้ค่ะ พันห้าร้อย แล้วก็คูณกับ สามสิบอ่า สี่สิบแปดก็ประมาณ พันห้าร้อย ใช่ไหม พันห้าร้อย ยู เอส ก็ประมาณ ห้าหมื่น ก็เล่มเดียวค่ะทำเงินได้เดือนละ ห้าหมื่น บาท ก็ครึ่งแสนบาทต่อเดือน ถ้าอ่าเราไปดูเล่มที่สองเล่มที่สองไอ้อ่าเล่มแรกเกี่ยวกับพวกอ่า goal อ่าเป็น goal setting journal ก็เนี่ยค่ะเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ เล่มที่สองก็คือเป็นอ่า anxiety journal นะคะอันนี้เป็น self reflection พวก anxiety พวก self care อย่างนี้ก็จะขายดีค่ะ ก็ไปดูข้างในนิดนึงก็ดูคร่าวๆ ก็จะมี อันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนรายละเอียดบางเล่มมันจะมีรายละเอียดว่า เกี่ยวกับอะไรอันนี้เขาไม่ได้ทำเป็นเส้นนะคะทำแค่ มีคำถามแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณว่าคุณไม่ต้องการทำเส้นนะคะก็ ดูตัวอย่างคร่าวๆเนี่ยค่ะเขาจะเป็น ทำเป็นมุมแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ เลื่อนไปด้านล่างเหมือนเดิมก็ไปดูกันดับขายดีแปดเจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็มาคำนวณ แปดเจ็ดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดสี่อันนี้ขายได้วันละสิบสี่เล่มก็ประมาณ ประมาณ สี่ห้าหมื่นเหมือนกับเล่มเมื่อกี้อะค่ะเล่มที่อันนี้เป็น Anxiety Journal แล้วก็เล่มที่สามเป็น Prayer Journal เล่มนี้ อ่าก็เข้าไปดู ข้างในกันเป็นห้าสิบเป็นเป็นสำหรับอ่าของคนผู้หญิงนะคะ เนี่ยเขาทำเป็นขาวดำ เห็นไหมคะทำเป็นขาวดำอันนี้เป็นอ่า เป็น อันนี้เป็นอ่าอันดับขายดีที่ขายดีที่สุดที่ยกตัวอย่างมาให้สามเล่มนี้ตีพิมพ์แต่เมื่อสองปีก่อนนะคะอันดับขายดีหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วมาคำนวณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ขายได้ เจ็ดสิบสามเล่มต่อวันเจ็ดสิบสามเล่มถ้าเรามาคำนวณอ่ายอดขายราคาขายเท่าไหร่เอ่ย ราคาขายที่หกเหรียญเก้าเก้า เจ็ดสิบสาม เอามาคำนวณเจ็ดสิบสามคูณกับ หกเหรียญเก้าอ่าหกเหรียญเก้าเก้าคูณกับจำนวน วันเป็นสามสิบวันก็ ยอดขายอยู่ที่ เจ็ดสิบสามคูณ อ่าหนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์ก็ไปคำนวณ หนึ่งห้า สามศูนย์ศูนย์นี่ค่ะยอดขายเดือนละ ยอดขายเดือนละครึ่งล้านบาทต่อเดือนถ้าเกิดว่าอยากต้องการรู้ว่าเขาได้กำไรเดือนละประมาณถ้าสมมติว่าคิดเป็นสามเหรียญต่อเล่มถ้าสามเหรียญต่อเล่มเราก็คูณไป สามเหรียญต่อเล่มวันละเอ่อ เจ็ดสิบสาม สามเหรียญกำไรสามเหรียญต่อเล่มอ่าต่อวันเจ็ดสามเหรียญต่อวันแล้วก็คูณจำนวนวันไปก็ อันนี้เป็น หกห้าเจ็ดศูนย์ ก็เป็นกำไรนะคะมาหกห้าเจ็ดศูนย์หกห้าเจ็ดศูนย์ หกห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ได้สองแสนกว่าบาทต่อเดือนก็ได้หกหลัก ก็อย่างที่บอกก็ทำได้หลากหลายนะคะพวก Guide Journal เนี่ย ก็จะใช้ Publisher Rocket ก็ได้แล้วลิงก์จะอยู่ใน description ก็ทำวิดีโอรู้สึกว่ามีหลายคลิปเกี่ยวกับ Publisher Rocket เพราะว่าสามารถที่จะหาตลาดได้เร็วค่ะทีนี้เกิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะ หาไม่ต้องการจะทำอย่างที่บอกคุณจะต้องแบบเก่ง grammar punctuation ไม่มีการกดคำผิดเลยก็เกิดว่าไม่ต้องการทำเองก็มีอยู่สามทางเลือกทางเลือกแรกก็มี Guided Journal Pack บริการนะคะมีทั้งหมดสามสิบไฟล์ก็มีหลายหมวดหมู่ด้วยกัน ก็เป็นวิธีการแรกที่ที่คุณสามารถทำได้วิธีที่สองก็คือ อันนี้เป็นแพ็คให้รับรองสำหรับคนที่ไม่มีเวลาค่ะ ต้องการลงมือทำเลย แต่ว่าอันนี้คอร์สนี้ก็จะเป็นการสอนทำยังไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแบบว่าแค่ลายเส้นธรรมดาก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะมีความแตกต่างจากคนอื่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเถอะอันนี้ก็จะมีในคอร์สนี้ก็จะมีสอนการทำหลากหลายวิธีเห็นไหมคะมีสอนทำแบบใส่เส้นแล้วก็มีแบบหลากหลายวิธี ก็ แต่ว่าเกิดว่าคุณจะเรียนคอร์สนี้ที่บอกสอนการทำ Guided Journal หลากหลาย คุณจำเป็นจะต้องใช้ QueContent Composer ค่ะ ราคา สามสิบเจ็ด เหรียญ ก็จ่ายเงินครั้งเดียว แล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพ ฟรีอัปเดต แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีหมวดหมู่ให้เลือก สมมติว่าเราเลือกอ่าอะไรเนี่ย เป็นพวก life events อ่าพวก graduation อย่างนี้ก็ได้ ก็จะมีให้เลือกนะคะ มีมี sub niche sub niches อยู่อ่า self reflection goal setting ก็วิธีการใช้งานก็เลือกคำถาม แต่ว่าจะมีแต่ละหมวดหมู่จะมีคำถามไม่เท่ากันนี่มี แปดสิบห้า คำถาม สมมติว่าก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวก็check box ไปคลิกตรงนี้ไปแล้วก็เลือก font family ได้เป็นฟอนต์ไหน font size ขนาดเท่าไหร่ margin ความห่างระหว่างบรรทัด แล้วก็กี่ต้องการกี่คำถามต่อหน้าเนี่ย ต้องการกี่คำถามก็หนึ่งหน้าหนึ่งคำถาม อันนี้สำหรับคนสมมติว่าคนเลือกสามคำต่อหน้าก็สามารถจะเลือกได้ว่าต้องมีกี่บรรทัดต่อคำถาม ทีนี้เขาจะทำแค่คำถามเดียว อันนี้ blank space per question อันนี้สำหรับคนที่แบบต้องการเกิดคุณต้องการมีหลาย ๆคำถาม แล้วก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการมีเส้นเราก็ไม่ต้องคลิกไม่ต้องใส่เส้นนะคะ ก็เป็นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการเส้นก็ใส่ไปได้ถ้าสิบสอง เส้นก็ประมาณนี้ก็คร่าวๆทำให้ดูค่ะ ก็มี format ก็สามารถที่จะใช้เลือก format เป็น พี ดี เอฟ Word หรือว่า PowerPoint ได้ แต่ว่าที่แนะนำก็คือให้ใช้ PowerPoint แล้วก็ edit ไฟล์นะคะ แล้วก็บอกว่าจะเพิ่มวงกลมสี่เหลี่ยมเพิ่มรูปหรือว่าทำเป็นระบายสีก็ได้นะคะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกก็มีแต่ละอันนี้ mindfulness ก็มี sub niches บางหมวดหมู่ก็มี sub niches ให้นะคะ เป็น self reflection เนี่ยว่ามี mindfulness goal setting gratitude ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็อย่างบอกวิธีแรกเลยก็มีแบบ journal pack ขายมีทั้งหมด สามสิบ ไฟล์ก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ก็ทำปกหา keyword แล้วก็ วางขายได้ทันทีหรือว่าจะซื้อ QueContent Composer เอ่อ QueContent Composer ราคา สี่สิบเจ็ด เหรียญเอ่อราคา สามสิบเจ็ด เหรียญนะมีประมาณมากกว่า พันห้าร้อย คำถาม แยกเป็น สามสิบ หมวดหมู่ ก็ลิงก์จะอยู่ใน description เกิดว่าคุณสนใจที่จะซื้อซอฟต์แวร์นี้ค่ะ หรือไม่ก็เรียนคอร์ส คอร์สนี้ก็อย่างที่บอกจะสอนการทำหลากหลายวิธีโดยใช้ PowerPoint ค่ะ อย่างที่บอกคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์เป็น PowerPoint ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้ค่ะเลือกเป็น PowerPoint ได้ ก็ แต่ว่าอันนี้สอนทำพวก Guide Journal พวกเฉยๆนะคะ ไม่ได้สอนแบบพื้นฐานการสมัครขายการอัปโหลดไฟล์การหา keyword วันนี้ไม่ได้สอน รายละเอียดเกี่ยวกับ เอส อี โอ เกิดคุณสนใจก็มี คอร์สสมุดโน้ตเงินล้าน แล้วก็มีคอร์ส เอส อี โอ ถ้าเกิดว่าคุณพอมีพื้นฐานมาแล้ว แต่ว่าต้องการเรียน เอส อี โอ เพิ่มเติมก็คอร์สนี้หรือว่าคนไม่มีพื้นฐานมาเลย เพิ่งจะรู้จักธุรกิจนี้ต้องการ เริ่มมีคนสอนแต่ศูนย์ ท่านแบบตอนแรกเลยก็คอร์สสมุดเงินสมุดโน้ตเงินล้าน ก็มีโปรโมชั่นสำหรับคอร์สสมุดโน้ตเงินล้าน ถ้าเกิดว่าคุณสมัครเรียนภายในวันที่ภายในสิ้นเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็สมัครก็ได้รับฟรีนะคะแพ็คเนื้อในหรือว่า interior ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไฟล์มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท ก็โปรโมชั่นของเดือนนี้ค่ะสำหรับคอร์สสมุดโน้ตเงินล้าน ก็เนี่ยค่ะ เล่มนี้ก็ Play Journal ที่ทำยอดขายมากกว่าครึ่งล้านบาทที่มีตัวอย่างมาให้ค่ะ ก็จะมีแบบ ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมตัวอย่างเพิ่มเติมก็คลิกข้างล่างได้นะ Frequently bought together ที่ด้านล่างนี้ค่ะ ก็หวังว่าก็เกิดว่าคุณสนใจจะซื้อ Pack Interior Guide Journal ต้องการเรียนคอร์สหรือว่าต้องการที่จะซื้อ QueContent Composer ก็ลิงก์จะอยู่ใน description ใต้ด้านล่างวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ